สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับ Go with Me และ Aaron นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะพวกเราตื่นเช้ากันมากๆนะฮะเพื่อพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่นี่ฮะซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ชมดอกซากุระที่สวยงามที่สุดของไต้หวันนะฮะจริงๆแล้วที่ไต้หวันเนี่ยจะมีสถานที่อยู่ 2 ที่นะฮะที่สามารถชมซากุระได้นั่นก็คือที่อาลีชานแล้วก็ที่นี่ที่เราพาคุณผู้ชมมาก็คือ Wuling ฟาร์มนะฮะซึ่งทั้งสองที่เนี่ยจะเป็นดอกซากุระคนละสายพันธุ์กันนะฮะซึ่งจะบานไม่พร้อมกันนะฮะที่นี่จะบานก่อนนะฮะส่วนที่อาลีชานซึ่งเป็นสายพันธุ์จากญี่ปุ่นเนี่ยจะบานทีหลัง แต่คุณผู้ชมครับบอกคุณผู้ชมเลยว่ามาที่นี่แล้วคุณผู้ชมจะประทับใจมากๆฮะเพราะว่าทั้งภูเขาเต็มไปด้วยดอกซากุระละฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่ดอกซากุระแค่ สีเดียวนะฮะจะมีหลายเฉดสีมากๆ ซึ่งคิดว่าใครที่มาไต้หวันแล้วก็มาที่ Wuling ฟาร์มเนี่ยคงจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะดูได้จากภาพทางด้านหลังนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โซนสีชมพูนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะ เราจะเดินไปชมดอกซากุระสีอื่นๆกัน แล้วยังไงคอยติดตามดูนะฮะ กับ Go with Me และ Aaron ครับ